แปลงอ้อยที่นี่คือตัวอย่างของการจัดการแปลงอ้อยด้วยเกษตรสมัยใหม่หรือโมเดิร์นฟาร์มที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่ปลูกอ้อยไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ไร่ทั่วประเทศภายในปีนี้โมเดิร์นฟาร์มคือการจัดการเกษตรสมัยใหม่ที่มีการใช้เทคโนโลยีและการจัดการเพื่อยกระดับประสิทธิภาพ ลดต้นทุน พัฒนาคุณภาพผลผลิต รักษาสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน
จริงๆแล้วโมเดิร์นฟาร์มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยก็ได้ทำกันมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเล็งเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยจะต้องการที่จะเพิ่มผลิตภาพนะครับการเพิ่มผลิตภาพเนี่ยมันก็มีวิธีในการที่จะดำเนินการ แล้วก็โมเดิร์นฟาร์มเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันลดลงโดยเฉพาะพืชเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยก็เลยรับนโยบายเรื่องของโมเดิร์นฟาร์มเนี่ยมาทำนะครับ
กระทรวงอุตสาหกรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนอ ได้มีแนวทางในการส่งเสริมให้โรงงานน้ำตาล ห้าสิบสอง แห่ง ทำแปลงอ้อยแบบโมเดิร์นฟาร์มในปีนี้ อย่างน้อยโรงงานละหนึ่งหน่วย ที่มีพื้นที่ปลูกอ้อย หน่วยละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ไร่ ซึ่งจะทำให้เกิดไร่อ้อยในระบบโมเดิร์นฟาร์มต้นแบบทั่วประเทศ ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ไร่ภายในปีนี้ และอ้อยในแปลงปลูกเหล่านี้จะได้รับการจัดการตามหลักโมเดิร์นฟาร์มอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่การเตรียมดิน พันธุ์อ้อย การปลูกและบำรุงรักษา ไปจนถึงการเก็บเกี่ยว จุดเด่นของโมเดิร์นฟาร์ม นอกเหนือจากเรื่องของการลดต้นทุนผลิตลงได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังช่วยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ แก้ปัญหาการตัดอ้อยไฟไหม้ และการขาดแคลนแรงงาน และที่สำคัญคือการช่วยสร้างวิถีเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริง